สวัสดีทุกคน มื้อนี้มารอบดึกนะจ๊ะ มีหมูสามชั้นปิ้ง อันนี้ปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ ก็ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็รสดี นี่จะเบิ่งใกล้ๆ น่ากินมาก อันนี้เฮาสิกินแบบว่าบ่ทันได้จิ้มกับน้ำจิ้ม อันนี้สิมีผักแหนมนะคะ กินกับน้ำจิ้มซัมจั๋งของเกาหลี นี่ คือแบบเข้ากันมาก อันนี้ผักซื้อมาไว้ อุ้ยตายเหี่ย ผักซื้อมาไว้ในตลาด นี่แหละค่ะ รอบดึก ถ่ายตอนนี้เที่ยงคืน หิวตอนเที่ยงคืนค่ะ มา อันนี้สิจิ้มให้กินแบบที่ได้จิ้มน้ำจิ้มก่อน อันนี้ปรุงหมูมาแล้วนะคะ ปกตินี่สิกินหมูแบบว่าบ่ปรุง เพราะว่าจะย่าง จะปิ้งสดๆเลย แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มเอา แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบนี้ ลองเบิ่ง อร่อย ครับ มาเด้อจ้ารอบดึก ครับ จิ้ม จิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นมันๆ ด้วยค่ะ มันๆ เค็มๆ ครับ ทำไม <laughs> หนังหมู แข้วหักกับอันนี้ล่ะ แซ่บ ขึ้นมาเลย ของบาดได้ จ้ะนะ